ใคร สวยบรแอมไม่มีปืน จริง มองเทงมองเทงมองเทงลักกี้
I've leveled up.
เฮ้ยจะล้มหนึ่งจะล้มหนึ่ง ตัวตัวนี้อยู่ฝั่งนู้น
Like a rat in a trap. I've secured the
ไม่ใช่
They get a second.
โว้ยไอ้โอ่งตัวอ้วนแม่งอึดจังวะเฮ้ยกูเจอเอลสตาร์
Fall.
อู้
Not so fast. Fire.
ล้ม ชุดเดียวพอชุดเดียวพอ
Enemy shield cracked. Not so fast. Time to bind you.
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
I shattered an enemy shield.
ล้ม
Enemy.
ตัวท้ายน่าอยู่ทางนู้นอะ
Eliminate the enemy. Like a rat in a trap. One less enemy.
อยู่นี่อยู่นี่ล่ามาล่ามา
One
โดนโดนโดนโซ่กูโดนโซ่กู บนบน สู้มาบาเทอร์ ไปเลยเพื่อน เจอสี่เจอสี่เฮ้ยมีมามามา เฟิร์สมันมาเหรอ อุ้ยค้างเฟิร์ส เฟิร์สล่ามัน เฟิร์สหลัง
Shields are depleted. Recharging.
เสียงตีใครไม่รู้กูหลอน เฟิร์ส
A second squad. Adjust your strategy.
โอ้
Reloading. Recharging shields.
ไปฝั่งนู้นเหรอ
Enemy far off.
กี้มีสแกนปะ ใช่ไหมเออตีได้
These caught
โดน
like a rat in a trap.
น็อก
Enemy shield cracked. Enemy down.
เฮ้ยกูได้เสียงแถวเนี้ยในนี้เปล่า
The enemy is moving in. Reloading.
ต่อยแม่งเลยอ่ะนี่แน่
Enemy shield cracked.
เฮ้ยจะล่วงแล้ว
I've been snared. Cut down an enemy.
มันได้เคเบิลไปนะ ใช่มันได้ ก็แตก
Target spotted. Far.
ล้ม
Enemy there.
แตก
Enemy's shield. We have ten seconds.
ล้มละ
Move with purpose. Taking fire.
ล้มหนึ่งหมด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 
Taking fire.
โอ้ย ล้ม
Recharge.
ล้ม
Taking fire. Enemy shield cracked.
ล้ม ไอ้หุ่นยนต์อยู่ไหนหุ่นยนต์นู่นหุ่นยนต์นู่น
Another enemy falls.
ดูเคเบิลกูสควิกโคบ
Tearing away. This will bind them.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Enemy close.
ไม่ได้อยู่ข้างในนะว่าถูกกันแล้วละ มาอยู่ข้างในละลงลงมาพอให้ฟังละ สวยเพื่อน ใครยิงกู นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวเปิดยิงหน่อย
Close. Enemy shield cracked.
ล้ม
Shield cracked.
เฮ้ยปิงกูปิงอีกแล้วเพื่อน เข้ามาทางกูเจอเลยตัวหนึ่ง อู้ ยิงลงไปแล้วกูยิงลงไปแล้ว โอเคเดี๋ยวคุมคุมกันเดี๋ยวคุมกันให้ ล้มหนึ่ง
Cut down an enemy.
ล้มไปสอง
Another taken down. One less enemy.
ใคร ใครอยู่ฝั่งกู ล้ม
I am a
เฮ้ยล้ม หมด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 
Allowing themselves to be caught.
โอ้ my god กูโดนนัวเกินเพื่อน
He'll fix you up.
On me on me on me
Just keep.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Very good.
เสร็จระเบิดเสร็จระเบิดบอกเลย ร่วง
Some hits on me.
อุ้ย สวยเพื่อน โล
Now.
I knocked one, I knocked one.
Shut down. I got
เนี่ยอยู่ตรงนั้นอะ ทิมเลยเพื่อน โอเคน็อกเฮ้ยอะไรมันพูดน็อกนี่ คนไทยนี่หว่าโอ้โห
Passing you the sugar.
ล้ม ตัวท้ายตัวท้ายเฟิร์ส ล้มล้มล้ม
On my door. I got stuck. Can you res me? Can you res me? She's gonna, she's gonna break, she's gonna break. Fuck, behind, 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 behind.
ล้มล้ม
Res, res. Thank you.
เติมไปเฟิร์สเติมไปเติมไป
Bravo.
มีแล้วปะ
I'm out of heavy ammo.
ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวกูตามไปหลัง
I'm spotted, taking fire.
โอ้เพื่อนเดี๋ยวกูยะ
Check my zip.
โอเคโอเค
There's a Bangalore here, there's a Bangalore here. Killer, she's low, she's low.
I'm spotted, taking fire. Here.
เฟิร์สเข้ามาเข้ามาเฟิร์สเข้ามา
Just give it. Let's go, Silver. No laughing around.
โอเคโอเคอะไรละ
Watch.
ตอนนี้กูว่าคมอยู่มาเลย โอ๊ยอ้าวกูขึ้นไหมวะ สวยโอ้โห Let's go thank you.
No problem.